โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
อะไรยังไงบ้าง
ก็วันนี้แบบเปิดตัว Trident Layer ค่ะ เขาก็แบบว่าปีนี้เป็นปีพรีเซนเตอร์ปีที่ 2 แล้ว เขาก็แบบอยากให้พลอยทำอะไรที่แตกต่างบ้าง ก็เป็นแบบ fashion director อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสได้แบบ ร่วมออกแบบงานอีเวนต์ด้วย แล้วก็แฟชั่นโชว์ด้วยค่ะให้เข้ากับคอนเซ็ปต์
พลอยพอค่ะเดินหน้าพลอยเดินหน้านิดนึงนะ
มันไม่
โอเค
แฟชั่นโชว์เรา
ค่ะ
มีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ก็ Trident Layer เป็นหมากฝรั่งสอดไส้อะค่ะ3ชั้น แล้วก็สอดไส้แบบลูกอมด้วย3ชั้น2รสก็จะเป็น layer เป็นชั้นชั้นชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นหมากฝรั่งรายแรกที่มีแบบว่าสอดไส้ลูกอมแล้วก็
พลอยพี่พลอย
ลูกตั้งสูงอะไรคะ
พูดถึงการ
แฟชั่นเลยต้องมีอะไรแบบซ่อนๆแบบมีการเปิดเผยอะไรบ้างใช่ไหม
เดี๋ยว ก็มันเป็นแบบว่าตามคอนเซปต์ของ layer อะค่ะก็มีหมากฝรั่ง3ชั้น แล้วก็สอดไส้ลูกอมอะไรเงี้ยคอนเซปต์ก็จะเป็นแบบเอาแฟชั่น ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นแบบลายทาง แนวทาง แนวขวาง แนวตั้งอะไรเงี้ยมันกำลัง in trend อยู่ก็เอามาผสมผสานกันให้เข้ากับหมากฝรั่งซึ่งคอนเซปต์มันก็ตรง ก็จริงๆแล้วตอนแรกก็กลัวค่ะ เพราะว่ามันเป็นขึ้นชื่อว่าเป็น Playboy ด้วยนะคะ แต่ว่าเขาก็แบบคุยกันแล้วก็มีการพูดคุยพลอยก็บอกว่าเออพลอยไม่ขอโป๊มากนะ เพราะว่า Playboy แบบหัวเมืองนอกจะค่อนข้างโป๊เขาบอกว่าถ้ามันโป๊แบบหัวเมืองนอกพลอยรับไม่ได้รับไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าภาพลักษณ์เราก็แบบ character มันดูเป็นคนแรงอยู่แล้วก็ต้องเบาๆหน่อยก็บอกขอแค่เซ็กซี่พออะไรเงี้ยไม่โป๊ค่ะ
ของเรานี่ถือว่าเป็นคนไทยคนแรกไหมคะพลอยหรือว่ายังไง
ก็เป็นนางแบบไทยคนแรกที่ขึ้นปก Playboy ค่ะ
ถือว่าเป็นเล่มปฐมฤกษ์เลยครับ
ค่ะเป็นเล่มปฐมฤกษ์ก็ตอนแรกก็ตกใจอะค่ะ
ใจนานไหมคะ
แต่ว่าพอมีการพูดคุยแล้วเขาก็ยอมพลอยว่าเออพลอยไม่ขอเซ็กซี่ไม่ขอโป๊นะ เพราะว่าเออมันไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ปกหนังสือมันก็แรงอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเล่มแรกด้วยก็เลยขอว่าเออให้มันแบบพอดีพอดีละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าอะไรเขาถึงเลือกเราให้เป็นลงปก
เป็นคนไทยคนแรกอย่างนี้ค่ะ
ขนาดนี้
เซ็กซี่
เขาเหมือนบอกว่าที่เขียนในคำนิยมอะค่ะก็เหมือนบอกว่าพลอยเป็น ผู้หญิงขี้เล่นแสบซนเซ็กซี่ด้วยเข้ากับคอนเซ็ปต์เพลย์บอยใช่เหมาะกับ
อ่าเหมือน Playgirls อะไรอย่างงี้
Playgirl อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบ ทำงานเก่งแล้วก็มีความซนมีความแสบอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบอยากให้แบบมาขึ้นปกเพลย์บอยเป็นคนแรก
ก็ feedback จากคนรอบข้างเป็นไงบ้างหลังถ่ายไป
เออดี <laughs> มีน้องช่วยโปรโมทเยอะ <laughs> มีหลายคนช่วยโปรโมทเยอะค่ะ ก็ตอนนี้ก็หนังสือก็ขายดีค่ะ ก็รู้สึกดีใจ ที่มันก็เป็นผลนะว่าถ่ายไม่ได้คงอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวภาพเราจะแรงตามหนังสือไปไหมครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะแฟชั่นขึ้นปกก็ไม่ได้แรงไม่ได้หวือหวาค่ะก็คงไม่ได้ดูน่ากลัวเพราะทุกอย่างมันก็เราควบคุมมาแล้วเราก็คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกลับมาทวงบัลลังก์เพราะจริงๆเราก็หายจากเซ็กซี่ไปนาน
แต่ผู้ชายหลายคนก็ค่อนข้างคาดหวังอยากรอดูอะไรอย่างนี้
ไปใช่ไหม
เหมือนกลับมาทวงบัลลังก์เพราะจริงๆเราก็หายจากเซ็กซี่ไปนานพอสมควร
อ่ะ ก็มันไม่ได้ทวงบัลลังก์อะไรอะค่ะแต่ว่าแบบมันก็ดีใจที่ว่าเขาเลือกเราอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเพลย์บอยก็เป็นหนังสือที่แบบโอ้โหมันมีมานานแล้วเป็นระดับโลกแล้วเป็นที่ยอมรับแล้วเราได้เป็นแบบผู้หญิงไทยคนแรกที่ขึ้นปกด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณเขาที่ให้เกียรติเราอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าความเซ็กซี่ของพลอยเนี่ยมันแพ้แฟชั่นเซ็กไนด้วยซ้ำ
ระดับโลก
<laughs> เราก็เอาแบบพอดีพอดีอะค่ะเพราะว่าพลอยเองก็ไม่ได้มีรูปร่างที่แบบ เหมือนนางแบบเพลย์บอยแบบ เป๊ะเป๊ะทุกอย่างเราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเราก็ต้องถ่ายแบบก็ตามปกติ
พิเศษแบบนี้ค่าตัวมันมากขึ้นกว่าการถ่ายเล่มอื่นๆ
กระแสเปรี้ยงเท่าที่เราคาดหวัง
มีคนว่าค่าตัวเยอะมากแบบ
ไหมครับ
เออ
เออ
ใช่
กี่หลักกี่หลักกี่หลัก
หลักแสนค่ะหลักแสน
หก
อุ้ยไม่ถึง
อืม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ขาดไป5 บาทอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่เกินห้าแน่นอนไม่เกินห้าไม่
หลักแสนหลักแสน
หลักแสนแต่ไม่เกินห้าแน่นอนค่ะ
เขาเรียกว่าคุ้มค่าเนาะ
ก็กลัวเหมือนกันค่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเรียกประกันไว้ก่อนค่ะเผื่อมีอะไรหลุดออกไป
กระแสนี้เท่าที่คาดหวังไหมคะพลอยกระแส
ก็ตอนนี้ก็ถูกจับตามองหนังสือเขาก็ขายดีอะค่ะเขาก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นที่จับตามองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า Playboy เล่มแรกก็เคยมีแล้วแต่ว่าไม่ใช่ปกเป็นนางแบบไทยแต่ปกเป็นบันนี่เป็นกระต่ายแต่ว่ามันก็
อืมอืม
ถูกซื้อมาโดยอีกบริษัทหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นี่คือเขาก็เหมือนไปคุยกับทางเมืองนอกว่าเนี่ยอยากให้มีนางแบบคนไทยคนแรกอะไรเงี้ยก็มาเป็นเราอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็กระแสก็โอเค
โอเค
ค่ะ
พี่พลอยคะพอดีมันมีข่าวว่าแบบเรามีปัญหา
พอดีอีกแล้วค่ะ
มีปัญหากับผู้กำกับ
<laughs> มีปัญหากับพวกกับพี่หมี
พี่หมีในกองมาดามดันได้ยิน
มาดามดันอะไรเงี้ย
กองมาดามดัน
ข่าว
แบบขับรถออกจากกองไปเลยอะไรเงี้ยจริงหรือเปล่า
มีข่าว
เขาบอกอย่างนี้
เคลียร์นิดนึงเขาว่า
แล้วทำไมพลอยต้องมีปัญหาอีกแล้วล่ะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะก็ไปถามในกองถ่ายได้เลยค่ะถ้าใครสงสัยก็สามารถบุกเข้ากองไปถามผู้กำกับได้เลยก็ไม่มีค่ะ
ไม่ได้
คิดว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คนคิดไปเป็นแบบ
เข้าใจผิด
คนเข้าใจผิดไหมคะ
นั้น
ก็คนก็พร้อมจะเข้าใจแบบนั้นอยู่แล้วเนี่ยค่ะก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ลองถามผู้กำกับได้ค่ะในคนในกองไม่โกหกถ้าพลอยโกหกก็ไม่เชื่อไปถามคนในกองอะไรอย่างเงี้ยถ้าคิดว่าพลอยโกหกนะ
อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะที่พลอยร่วมงานกับทาง
ทำพี่หมีครั้งแรกค่ะไม่มีนั่งรถออกไปนะคะก็ลองถามคนในกองได้
ทัศน ทัศนคติในการทำงานอะไรเงี้ยมันตรงกันไหมบางที
ก็คนเรามันก็มีมุมมองหลากหลายนะคะในการทำงานอะไรเงี้ยพลอยก็ไม่เคยทำงานกับพี่เขามาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่หมีกับพลอยก็โอเคนะคะเราก็แบบคุยกันอะไรเงี้ยแต่บางอย่างมันอาจจะมีแบบเห็นไม่ตรงกันบ้างหรือว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างพลอยก็แบบบางวันพลอยก็อาจจะเครียดเพราะว่าพลอยถ่ายทำ2กองไงพลอยออกกอง7วันสามีตีตาแล้วก็มาดามดันบางทีเราก็แบบก็เหนื่อยก็เครียดมาทีก็อยากได้งานเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีพี่หมีเขาเป็นคนค่อนข้างพิถีพิถันมันก็ต้องแบบปรับจูนเข้าหากันอะไรเงี้ยแต่พลอยกังวลอยู่เรื่องเดียวคือพลอยกลัวปิดกล้องไม่ทันเวลา
แต่คือว่าการแบบ
อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหา
ขับรถออกมาคือไม่มีแน่นอนเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มีไปถามคนในกองได้เลยให้ตายเถอะ
มีใช้เสียงดังอะไรมากขึ้นจากปกติอะไรอย่างงี้ไหม
เอาอย่างนี้ถ้าอยากหาคนเร็วในกองก็เขียนพลอยเร็วๆไปก็จบแต่ว่า
โอ้โห
มันไปถามในกองได้มันไม่มีอะไรแต่ถ้าต้องการบทสรุปว่าพลอยเป็นคนเร็วก็เขียนไปเลยค่ะ
อ่า
แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องความล่าช้า
อ่ะ
มันไม่มีค่ะไปถามในกองสิคะ
ของกองจริงไหมคะ
ในข่าวมันเขียนว่าพี่หน่องต้องเป็นคน
มาเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
มาตามเรามาเคลียร์อะไร
พลอยว่าอันเนี้ยพลอยไม่ต้องตอบดีกว่าไปถามพี่หน่องค่ะคนในกองดีกว่าค่ะไม่มีปัญหาอะไร
แต่ว่า มันมีข่าวว่าพี่หน่องบอกว่าเหมือนกับตอนที่ไปถ่ายที่ฝรั่งเศสแบบเหมือนกับเราแบบ
hurt นิดนึง
hurt ด้วยที่แบบตอนไปเจอแบบสถานที่
แน่นอนแน่นอนก็ hurt ใครๆก็ hurt อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันมีผลกับการทำงานมากน้อยแค่ไหนน้อง
แล้วมีผลกระทบกับงานไหมคะ
พลอยก็ทำงานปกติอยู่ทุกวันนะคะไปอยู่2อาทิตย์กว่าทำงาน2
พลอย
job อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่า hurt ไหม hurt hurt แน่นอน
แต่เหมือนคนให้กำลังใจเยอะเหมือน
แต่ไม่ได้มีผลกระทบกับงาน
พลอยก็ถ่ายละครเสร็จอะค่ะตามเป้าไม่มีงอแงไม่มีอะไรค่ะถ้าถามว่า
กัน อ่า
hurt ไหม hurt สิ
อ่า
ก็ต้องคิดถึงบ้างเนาะ
แน่นอนค่ะมันแผลยังสดอยู่ค่ะ
แต่ เออ
โอ้โห
ก็ต้องแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานค่ะแต่ว่าก็มีแบบมันก็เห็นแล้วมันก็จืดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีได้โทรไปคุยได้โทรไป
ไม่เลยค่ะไม่ได้คุยค่ะ
จบแล้วจบเลยนะ
จบแล้ว <laughs>
มีหนุ่มๆมาขายขนมจีบบ้างไหมคะไม่มีเลยค่ะเพราะว่าวันๆอยู่แต่กับกองละคร2กองยังไม่มีโอกาสได้เจอใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
หรือ
ตอน
ทำงาน
ว่าเราเข็ด
นี้ยังปิด
อย่างเดียว
ไม่เปิดใจอะไรอย่างงี้ป่ะคะพี่
อยู่ไหม
มันไม่ได้ปิดอะค่ะแต่ว่าถ้าทำงานอย่างนี้แล้วพลอยไม่มีเวลาให้กับใครพลอยก็ไม่อยากไปเสียเวลาใครด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาให้ตัวเองเราก็ไม่มีถ้าเราจะมีแฟนพลอยก็ไม่อยากทำใครเสียเวลาเพราะพลอยไม่มีเวลาให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยพลอยไม่อยากให้ใครต้องมานั่งรอพลอยหรือว่าแบบเมื่อไหร่พลอยจะว่างอะไรอย่างเงี้ยก็พูดตรงๆไม่อยากเสียเวลาใครอีกพลอยก็อยากจะอยู่พลอยอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้นะตอนนี้พลอยถ่ายละครอยู่
ตอนนี้โสดสนิทใช่ไหมคะ
ก็
เหมือนไม่ค่อยสนิทไหม
ไม่ค่ะสาเหตุไม่ใช่สาเหตุที่เลิกกันมันเรื่องของเวลาไงคะแล้วจะมีแฟนอีกทำไมล่ะคะ
เออ โอเคเนาะ
ก็ไม่มีเวลา
ไม่มีคุยคุยเลยไม่มีคุยคุยกับใครทั้งสิ้น
อยากให้คุยกับใครอะคะ
เออ
มีหนุ่มๆมาเข้ามา
เราก็ตอนนี้ถ่ายละครหนักมาก
เออ
แบบว่าอันนี้
หกวันเลย
มันอยู่กับช่างไฟทุกวันนะคะ ไม่มีใครเลยค่ะอยู่กับช่างไฟกับโอบีอะค่ะ
ยังไม่มีใครกล้าเข้ามาแบบว่า
เอา
โอเคนะคะ
มัน7วันนะคะอยู่กับกองละครมันจะมีใครเข้ามาไม่มีเลยค่ะ
โอเคได้ดูละครเมื่อไหร่ครับสองเรื่อง
ก็กำหนดการของ สามีตีตา
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว